ฝากเงินสดผ่านตู้อัตโนมัติ CDM เท่าไหร่ จึงจะต้องแสดงตน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุกครั้งที่มีการฝากเงินสดชำระบิล เติมเงิน ผ่านตู้อัตโนมัติ CDM จะต้องแสดงตนด้วยนะคะ การแสดงตนทำได้ 2 รูปแบบ คือ 1. กรอกเลขบัตรประชาชนและรับรหัส OTP ผ่านมือถือ 2. ใช้บัตรเดบิตและพินของบัตรเพื่อยืนยันตัวตนเสมอ เมื่อฝากเงินสดหรือชำระบิลเข้าบัญชี SCB สูงสุด 200,000 บาทต่อครั้ง หรือฝากเงินเข้าบัญชีต่างธนาคารสูงสุด 100,000 บาทต่อครั้งค่ะ เหตุที่จะต้องมีการแสดงตนเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ป้องกันการฟอกเงินที่มาจากการก่ออาชญากรรม ยาเสพติดการพนัน รวมถึงการหลอกลวงทางการเงินของมิจฉาชีพด้วยค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการทำธุรกรรมอีกด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะทำธุรกรรมทางการเงินได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้นแน่นอนค่ะ หากท่านใดไม่สะดวกทำธุรกรรมที่ตู้อัตโนมัติ CDM สามารถเข้ามาทำธุรกรรมได้ที่ SCB สาขาบิ๊กซีศรีสะเกษหรือทุกสาขาใกล้คุณได้เลยนะคะ
สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม แอดไลน์ @SCBConnect เลือกบริการพิเศษ นัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ เลือกวันและสาขาที่สะดวก ทุกพื้นที่ทั่วประเทศได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วค่ะ